สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nan Khanann ครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนั่งรถไฟชั้นสามไปจังหวัดตรังครับ เริ่มต้นที่สถานีกรุงเทพอภิวัตร รถไฟไปตรังหลักๆจะมีอยู่สองเที่ยวนะครับ เที่ยวที่ผมขึ้นนี้จะเรียกว่ารถด่วนนะครับ ออกจากกรุงเทพมหานคร ห้าโมงครึ่งเย็นถึงตรัง แปดโมงห้าสิบเช้าอีกวันครับ รวมเวลา สิบห้า ชั่วโมงนิดๆ ถ้าเลทก็ สิบหก ชั่วโมงราวๆนี้ แต่ถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ารถเร็วนะครับ ออกจากกรุงเทพประมาณ หกโมงห้าสิบ เย็นถึงตรัง สิบเอ็ดโมงครึ่งเช้าอีกวันนะครับ รวมๆก็ราวๆ สิบแปด ชั่วโมงครับ จะแวะเยอะกว่าเที่ยวที่ผมนั่งนี้นะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีกันตังครับ รถไฟก็วิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถึงฝั่งธนผ่านนครปฐมราชบุรีมา มาค่ำๆแถวเพชรบุรีครับ
น้ำเย็นผ้าเย็นจ้า เก๊กฮวยชาเย็นยี่สิบนะคะเก๊กฮวย
พอถึงช่วงประจวบคนจะเริ่มนอนกันแล้วครับ เดี๋ยวผมตัดเข้าสุราษฎร์ธานีเลยนะ ถึงแล้วครับ สถานีสุราษฎร์ธานี จริงๆเมื่อกี้ผ่านชุมพรประตูสู่ภาคใต้มานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปสูดอากาศข้างนอกให้ฟินๆนิดนึงครับ หมอกจางๆของไอฝนยามเช้ายังมีอยู่ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี
ซึ่งเป็นช่วงตีห้าเกือบหกโมงเช้าเลทนิดๆมา มาเช้าๆรับแสงตะวันแถวช่วงเข้าจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ภาคใต้นี่เป็นภูมิภาคที่ พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยสุดในประเทศนะครับ ก็เป็นข้อดีตรงนี้แหละ ถึงสถานีคลองจันดี ชุมชนบรรยากาศยามเช้าที่บรรยากาศดีมากๆครับ แล้วก็ถึงชุมทางทุ่งสงครับ สถานีใหญ่ผู้คนมากมาย แวะพักหนึ่ง ป่ะไปต่อ สู่ทางเข้าตัวเมืองตรังครับ จะเป็นป่าละเมาะเล็กๆข้างทางแบบนี้ครับ พัทลุงก็จะเป็นอีกวิวหนึ่ง ถึงแล้วสถานีตรัง เลทนิดหน่อยประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีครับ จังหวัดไม่ใหญ่มาก แต่คนพลุกพล่าน น่าจะสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับ ตามที่อ่านในรีวิวนะ แล้วผมก็ได้เข้าพักที่โรงแรมชมตรัง โรงแรมขนาดกระทัดรัด ราคากลางๆ เดินไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะครับ ประมาณร้อยเมตรได้ครับ
อ่ะโรงแรมห้องก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม หกห้ามีอาหารเช้านะครับ โอเค หัวยุ่ง เดี๋ยวอาบน้ำก่อนครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว แล้วก็ไปกันเลยครับ ไป
และนี่ก็คือเมืองตรังยามกลางวันครับ
สถานีรถไฟก็จะอยู่ข้างหลังนะครับนี่เขาก็ปึ๊บนี้
ในตัวเมืองตรังตึกรามบ้านช่องก็ดูสวยงามดีนะครับ
เมืองเขาก็จะมีความชิคชิคคูลคูลนะคุณผู้ชม อืม
ตอนนี้ก็เวลาเกือบเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่าครับ โดยมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าสถานีรถไฟเมืองตรังครับ
อะไรครับ ครับ
และผมก็พาทุกท่านมาถึงร้านครัวมีสุขณตรัง เป็นร้านข้าวแกงที่มีคนบอกว่า อร่อยด้วย ถูกด้วย และมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยเหมือนในรีวิวแนะนำหรือเปล่านะครับ
นี่แกงไก่กับมะละกอ อันนี้แกงจุก
อ่า เอาแกงส้มนี่อันหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ค่ะราดไปเลยใช่ไหม
ปลาแกง ราดไปเลยครับ แกงส้มนี่อะไรนะครับ ของ
แกงส้มปลามองค่ะ
ปลามอง
ปลามอง
อันนี้
แก้ว
เอาผักบุ้งครับ ผักบุ้ง
ได้ค่ะ
ใส่ถ้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอานี่ใส่ถ้วยแล้วกัน
แค่หน้าตาอาหารก็ดูน่ากินแล้วนะครับ ก็จะมี แกงหน่อไม้สตอ กุ้ง น้ำพริกฟรีอยู่แล้วนะครับ ของภาคใต้นะ แล้วก็ แกงส้มปลามองผัดผักบุ้ง เดี๋ยวดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ปริมาณเขาตักให้เยอะนะครับ แล้วผมสปอยว่าผมสั่งข้าวเปล่ามาอีกจานนึงนะ ผมกลัวกลับมันเหลือครับ แกงส้มปลามองกับผัดผักบุ้งอร่อยนะครับ ส่วนหน่อไม้สตอ นี่ อร่อย มาก แล้วแล้วในส่วนของน้ำพริกที่เขาให้มากับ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 ข้าวเนี่ย ก็คือดีเลยคุณผู้ชม ภาคใต้ผมจะชอบอีกอย่างหนึ่งคือผักสดกับน้ำพริกที่เขาให้มากับข้าวเนี่ยครับ เขาจะให้เยอะในปริมาณที่ไม่ขี้เหนียวเลยนะครับ
ห้าบาท
ค่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าบาทในปริมาณที่ให้เยอะ รวมกับน้ำชาเย็นอีกหนึ่งแก้ว ผมถือว่าคุ้มค่านะครับ ที่สำคัญอร่อยด้วย
ห้าบาททอนขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ร้านพงโอชาเป็นร้านหมูย่างเมืองตรังอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อครับ แต่ผมมาไม่ทันแล้วนะครับ ร้านปิด นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทริปนี้ยังไงผมก็ต้องได้กินหมูย่างให้ได้แหละครับ สักวันหนึ่ง กินข้าวเสร็จแล้วผมก็ได้มาขึ้นพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เอาเป็นว่ามองตาเรารู้ใจว่ารับส่งแน่นอนนะครับ สามสิบ บาทจากแถวๆบริเวณร้านข้าวแกงมายังโบสถ์คริสตจักรตรังครับ
โอเคตอนนี้เรามาถึงโบสถ์คริสตจักรตรังนะครับ นี่ก็ดูชิคๆเก๋ๆสวยๆงดงามนะครับ ดูเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ
ตามประวัติในอินเทอร์เน็ตสร้างขึ้นราวๆปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ครับ ก็ถ้านับถึงเวลาที่ลงคลิปนี้ก็ หนึ่งร้อยแปด ปี ประมาณนี้ได้ครับ ก็ถือว่าโอเคและบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ต่อมาเราจะมาแถวเมืองเก่าตรังครับ ย่านเมืองเก่าตรัง ตึกรามบ้านช่องแบบเก่า ตั้งอยู่กระจายในตัวเมืองตรัง บริเวณถนนราชดำเนิน ถนนกันตัง และถนนพระรามหกครับ ในตัวเทศบาลตรัง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเมืองทับเที่ยง เป็นเมืองเก่าแก่มีประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานมากกว่า สองร้อย ปี ข้อมูลจาก vacationismax ดอท คอม ครับ
หลังจากไปโบสถ์คริสตจักรตรังเสร็จแล้วก็เดินกลับไปสถานีรถไฟนะครับข้างหลัง หลังจากเดินไปเที่ยวไปเรื่อยไปเปื่อยเสร็จแล้วก็มานั่งพักนี่นะครับ กลางเมืองตรังนะครับ เดี๋ยวเนี่ยจะไปหาร้านเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เผื่อพรุ่งนี้จะได้ขี่ไปที่ท่าเรือปากเมงนะครับ
เหตุที่ผมต้องเช่ามอเตอร์ไซค์เย็นๆหน่อยคือวันกลับเราจะได้คืนตอนเย็นๆนะครับ ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์อยู่ข้างโรงแรมศรีตรังเลยครับ ล็อกซ้ายมือสุดนี่นะ และตอนเย็นๆผมก็มาที่จุดชมวิวเมืองตรังนะ อนุสาวรีย์เจ้าแม่กวนอิมเขาหนองยวนครับ
นี่ก็คือ เมืองตรังยามเย็นครับ สวยมากยามเย็นตรงข้างหลังนะครับ
เมืองตรังนี่มีความเป็นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ไล่มาจนถึงสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ เดี๋ยวผมจะกล่าวข้อมูลย้อนไปไม่ไกลนะครับ เอาสมัยรัตนโกสินทร์มาเนาะ ต้นสมัยรัชกาลที่ห้า มีการแต่งตั้งข้าหลวงใหญ่จากกรุงเทพมาประจำที่ภูเก็ต เพื่อดูแลหัวเมืองฝั่งตะวันตกทั้งหมด ข้าหลวงใหญ่มาตั้งศูนย์บัญชาการที่เมืองตรังอยู่ระยะหนึ่งแล้วกลับภูเก็ต เดี๋ยวมาต่อนะครับ อากาศวันที่ถ่ายทำนี้ดีมากครับ พี เอ็ม แค่สิบห้า
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อนุสาวรีย์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ในเมืองตรังนะครับ ก็ข้างหลังนี่จะเป็นวิวที่สวยมากเลยนะ แล้วก็จะเห็นวิวของเมืองตรังในมุมกว้างนะครับ นี่ยามเย็นแดดร่มแดดร่มลมตก
ต่อมาเมื่อทางส่วนกลางเริ่มจัดการปกครองระบบมณฑล ตรังจึงถูกจัดให้เป็นเมืองหนึ่งในมณฑลภูเก็ต ที่ตั้งอยู่ที่กันตัง ก็คือแถวๆอำเภอกันตังนะครับ จนถึงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ได้มีการย้ายเมืองมาตั้งที่ตำบลทับเที่ยง ซึ่งก็คือบริเวณที่ตั้งเมืองปัจจุบันนี้ครับ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า รัฐบาลยุบเลิกระบบมณฑล ตรังจึงมีฐานะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยตั้งแต่นั้นมา และนี่ก็คือเมืองตรัง เมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์ ที่ใครหลายคนเคยเล่าว่าเคยมาเที่ยวแล้วก็อยากจะมาอีกนะครับ และนี่ก็คือวัดตันติยาภิรมย์ในตัวเมืองตรังครับ เจดีย์สูงเด่นเป็นสง่าเป็นวัดหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดตรังนะครับ แต่ตอนนี้วัดน่าจะปิดแล้วล่ะครับ ผมก็ถ่ายความสวยงามมาให้ชมได้ประมาณนี้นะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดตรังครับ ถนนคนเดินใจกลางเมืองตรัง ถนนคนเดินนี้จะอยู่ไม่ไกลจากหอนาฬิกานะครับ เป็นถนนคนเดินที่มีของขายเยอะแยะมากมาย ทั้งอาหารพื้นเมือง อาหารทะเล ราคาไม่แพงครับ และผมก็ต้องกินขนมจีนให้ได้ครับ
น้ำยาน้ำพริกไตปลาแกงป่าเขียวหวานลูก
อ่าไตปลาไตปลา
น้ำยาไตปลานะลูกนะนั่งเลยครับ
น้ำยาไตปลา ได้ได้
ร้านนี้ชื่อว่าร้านขนมจีนป้ายี่นะครับ มาดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม โอเคเลย อร่อยครับ ไม่เสียเที่ยวดีๆ แล้วก็มาถึงร้านหงฟ้าไก่ทอดครัวของคนตรัง นี่ ราคาขายไม่แพงเลยนะครับ
สามชิ้นนะครับ
เป็นร้านที่คนต่อคิวเยอะมาก ผมซื้อติดไม้ติดมือไปสามชิ้นครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปกินที่ห้องที่โรงแรมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ
เดินผ่านเจอพรรคการเมืองมาหาเสียงครับ น่าจะก้าวไกลนะ
เป็นตัวแทนของพี่น้องได้อย่างแท้จริง ได้ไหมครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ อย่าดังแต่เที่ยงกันแน่นมีกันนะ
แล้วผมก็มานั่งเล่นคูคูปล่อยใจฟิลฟิลแถววงเวียนพยูนครับ เป็นรูปปั้นสัตว์นานาชนิดเน้นความโดดเด่นไปที่พยูนนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์พบในทะเลตรังครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มานั่งเล่นแถววงเวียนพยูนที่ตรังนะครับ นี่ข้างหลังก็วิวสวยงามมากเลยครับ
ป่ะ แล้วผมจะพาไปขี่รถเล่นในเมืองตรังครับ จะผ่านแถวแถวที่ว่าการอำเภอเมืองตรังครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่สวยงามอีกหนึ่งเส้นนะ ตรงข้างหน้านี้คือหอนาฬิกาเมืองตรังนะครับ แล้วก็จะผ่านสำนักงานเทศบาลนครตรัง แล้วก็ศาลากลางจังหวัดนะครับ ถนนหนทางในเมืองเท่าที่เห็นดูสะอาดใช้ได้เลยล่ะครับ แล้วก็หอนาฬิกาตรังครับ เดิมทีนั้นเป็นที่ตั้งหอกระจายข่าวของเทศบาลเมืองตรัง แต่ก่อนเป็นไม้นะครับ เรียกว่าหอแหลงได้
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หอนาฬิกาตรังนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดตรังนะ นี่ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ครับ
จนในปีพศสองพันห้าร้อยสี่ เทศบาลตรังได้สร้างหอนาฬิกาขึ้นมาใหม่แทน มีความสูง สิบห้า เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง หก เมตรครับ
ถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวลองมากินไก่ทอดที่ซื้อมาว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ
มา มาลองกินไก่ทอดที่ซื้อมาละกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สรุปอร่อยนะครับ เต็มสิบให้ แปดจุดเก้า ครับ โอเค คืนนี้ผ่านไปได้ดี วับมายามเช้าครับ เช้านี้ผมจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปท่าเทียบเรือปากเมงนะครับ เพื่อจะไปทัวร์ดำน้ำสี่เกาะนะครับ ท่าเทียบเรือนี้จะอยู่อำเภอสิเกานะครับ ซึ่งห่างจาก ตัวเมืองตรังเนี่ย ตีกลมๆก็สักประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรครับ ถึงแล้วครับที่หาดปากเมงอำเภอสิเกา เดี๋ยวเราจะเลี้ยวรถไปทางท่าเทียบเรือนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเรือไปทัวร์สี่เกาะนะ แล้วก็ หนึ่งในนั้นมีเกาะกระดานด้วยนะครับ หาดปากเมงก็เป็นชายหาดแนวยาวนะครับ คนมาพักผ่อนหย่อนใจก็เยอะอยู่ ผมลงทัวร์ไว้กับบริษัททะเลตรังนะครับ
ไปคืน เอ้ย ตอนลงจาก ทะเลมาขากลับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่ท่าเรือปากเมงนะฮะ คนก็ เยอะอยู่นะคุณผู้ชมเป็นวันศุกร์แต่ไม่ใช่ศุกร์เย็นนะ คนก็เยอะ
ราคาทัวร์แบบไปกลับเช้าเย็นอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บนเรือลำเดียวกันก็มีจารวีทัวร์ด้วยครับ น่าจะโคโคกันครับ
นี่ สู่ท่าเรือปากเมงก่อนออกไปเกาะกระดานและทัวร์เกาะเล็กๆนะครับ
เริ่มออกเรือราวๆเกือบสิบโมงครับ เขาจะมุ่งหน้าไปเกาะมุกถ้ำมรกตก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็ไปเกาะกระดาน เกาะแหวน แล้วก็เกาะเชือกตามลำดับครับ ไปไปฟังคำแนะนำก่อนลงแต่ละเกาะนะครับ
ข้างหน้าลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะนี้นะอย่าไปจับข้างบนนะครับอ่าอย่าไปจับตามเกินเนี่ยพื้นที่จังหวัดกระบี่เนาะ เกาะไหแล้วก็ด้านหน้าเกาะไหก็จะเป็นเกาะม้านะครับอ่าอันนี้จังหวัดกระบี่แต่พอเกาะเชือกจะเป็นของจังหวัดตรัง นะครับก็จะแบ่งด้านน้ำมันอยู่ นะครับพอเลยจากเกาะไหไปก็จะเป็นเกาะลันตา นะครับ เกาะลันตาอ่าลันตาจะมีลันตาน้อย ลันตาใหญ่นะครับพอเลยเกาะลันตาไปก็จะเป็นหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะครับ ส่วนใหญ่ใครที่จะมาเที่ยวเกาะ เอ่อเกาะรอกนะครับเขาจะพักเกาะลันตากันนะครับอ่าเขาจะพักเกาะลันตา เพราะว่าถ้าเกิดคนที่พักกระบี่เนี่ยถ้าขึ้นที่หาดนพรัตน์เนี่ยจะมาเกาะรอกนี่มันจะไกลมาก นอกจากว่าต้องมาของบริษัทเลิฟอันดามันของภูเก็ตนะครับ เพราะว่าเลิฟอันดามันจะวิ่งจากภูเก็ตมาถึงเกาะรอก
ปะความสนุกที่แรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เกาะแรกของวันนี้เขามุ่งหน้ามาสู่เกาะมุกเพื่อเข้าไปชมถ้ำมรกต Unseen Thailand ของไทยมายาวนานครับ โดยจะต้องเกาะชูชีพต่อๆกันเข้าไปแล้วปั่นเท้าน้ำนะครับ
ยังไม่ปั่นจักรยาน
ใช้วิธีต่อกันแบบนี้เข้าไปแล้วก็ปั่นเท้าในน้ำเหมือนปั่นจักรยานแล้วเอนตัวไปข้างหน้านะครับ
ทำไมไม่กล้าดูวะเนี่ย ไม่เอา เออมาทะเลกลัวฝ้า ไม่ปั่นก็มันลอยไปอ่ะ
<laughs>
ไอ้หนุ่มพี่ขอขอกอดหน่อยนะลูก
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ให้ไกด์หนุ่ม นะครับโน้มตัวไปหน้าเอ็นเท้าไปหลังนะครับปั่นจักรยาน ปั่นแล้วนะ
ถ้ำมรกตนะครับคุณผู้ชม เป็นลองนะ
ไหนดาคนไหนดูแกคนไหนดูแลแก ไม่มีเลยเดี๋ยวก่อน หนุ่มเดี๋ยวพี่ขอขออะไร
โทษครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นลงอยู่ตลอด
สวยมากสวยมากคุณผู้ชม
บางช่วงในถ้ำจะมืดๆเลยนะครับ ต้องใช้แสงช่วยหน่อยๆ ระยะเวลาไม่นานครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะ ตอนเข้าไปถึงหาดทรายข้างในนะ เป็นถ้ำที่มีหาดทรายน้ำใสอยู่ข้างในอีกทีนะครับ ส่วนประวัติของถ้ำมรกตเดี๋ยวผมมาเล่าช่วงดำน้ำนะ ถึงแล้วแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์วาซาน ถึงแล้วครับ หาดทรายในถ้ำมรกต ข้อมูลจาก travel กระปุก บอกว่าถ้ำมรกตหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถ้ำน้ำ ตั้งอยู่บริเวณเกาะมุก มีความยาว แปดสิบ เมตร ตามประวัติกล่าวว่ากลุ่มราษฎรท้องถิ่นได้เข้ามาถ้ำมรกตครั้งแรกเพื่อหารังนกอีแอ่น เนื่องจากในอดีตถ้ำนี้จะมีนกอีแอ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และต่อมาโจรสลัดจะนำของที่ปล้นมาได้ซุกซ่อนไว้ในที่นี้ระยะหนึ่ง แล้วจึงนำของดังกล่าวออกไป เมื่อมองดูรอบๆ เหมือนกับเรายืนอยู่ในปล่องขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดจากการยุบตัวของหินปูนในอดีตครับ เป็นถ้ำที่มีความงดงาม จะเข้าออกได้เฉพาะช่วงน้ำลงเท่านั้น ปากถ้ำเป็นโพรงเล็กๆ เมื่อพ้นปากถ้ำออกมาจะเป็นหาดทรายขาวสะอาด ชาวต่างชาติวันในคลิปนี่เยอะนะครับ ถ้ำมรกตจะอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเกาะ แสงอาทิตย์ทำมุมพอเหมาะทั้งเกาะและเวิ้งถ้ำก็พลันกลายเป็นสีเขียวมรกต งดงามประหนึ่งจิตรกรรมแห่งธรรมชาติที่ได้บรรจงสรรสร้างให้มวลมนุษย์ได้ชื่นชม ป่ะนี่จะเป็นขาออกจากถ้ำแล้วครับ จะมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะ
ของเขาต่างคนต่างไหวของเขาไปเลย
ไฮไลท์ที่ผมบอกก็คือเมื่อแสงอาทิตย์ทำมุมพอดีจะ เล่นสีกับน้ำนะครับ ตกกระทบกันเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้ จะเห็นชัดในช่วง ขากลับออกจากถ้ำนะครับ เกาะมุกมิใช่มีเพียงแต่ถ้ำมรกตเท่านั้น แต่ทางด้านทิศตะวันออกของเกาะยังเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนบ้านเกาะมุก ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมง มีหาดหัวแหลม สามารถเดินเที่ยวรอบเกาะได้ครับ เกาะแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีและสนุกสนานนะครับ ส่วนอาหารและของว่างบนเรือเนี่ย ผมถ่ายมาให้ได้ไม่หมดนะครับ แต่อาหารเท่าที่จำได้จะเป็นข้าวราดแกงประมาณสี่อย่างนะ เกาะที่สองมุ่งหน้าสู่เกาะกระดาน
ไม่หมดเลย ตรงนี้ย่อยก่อน ตรงนี้ย่อยก่อน ไปพักตรงชายหาดได้ เดินเล่นอะไรได้นะครับ ถ่ายตรงถ่ายรูปวิวสวยๆเลยนะครับ
เกาะกระดาน เกาะที่สวยงามและขึ้นชื่อของจังหวัดตรังมายาวนานครับ
ถึงแล้วเกาะกระดานจังหวัดตรังนะฮะ เขาจอดให้เล่นน้ำ เขาจอดให้เล่นน้ำประมาณห้าสิบนาทีนะครับคุณผู้ชม ห้าสิบนาที ไป เล่นน้ำกัน
เกาะกระดาน สถานที่ที่เพิ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดของโลกอันดับหนึ่งปีล่าสุดครับ จาก World Beach Guide หาดทรายแต่ละฟากของเกาะนะครับ ตอนลงเรือถ้าเรามาทางซ้ายมือฝั่งที่คนเล่นน้ำเยอะๆนะครับ หาดทรายจะออกสีแนวน้ำตาลนวลๆ แต่ถ้าเป็นเลี้ยวไปทางฝั่งขวาตอนลงเรือนะครับ หาดทรายจะเป็นสีขาวละเอียดเลยนะครับ ก็จะ คนน้อยหน่อยนะครับทางนั้น ข้อมูลเกาะกระดานคร่าวๆจากวิกิพีเดียครับ
ถึงแล้ว
เกาะกระดานเป็นเกาะในพื้นที่หมู่ที่สอง
เกาะกระดานนะครับใส
ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตัง
ราวกระจก
จังหวัดตรังพื้นที่บนเกาะแบ่งเป็นสองส่วนคือ
อ่า
ส่วนของเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม และส่วนของเอกชน พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตความรับผิดชอบของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมที่สาม
เกาะกระดาน
ทางด้านตะวันออกเป็นสวนยาง สวนมะพร้าว สถานตากอากาศเอกชนครับ
เกาะกระดาน
และด้วยความสวยงามนี้จึงได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ใต้สมุทรของจังหวัดตรังครับ อากาศวันที่ถ่ายทำนี้ดีมากครับ สูดหายใจได้เต็มปอดเลย
วิ่งลง
กล้องผมมัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่จะได้เห็นใสๆเลยนะครับ
นี่คือเกาะกระดาน
หนึ่งสอง สาม ไป ถ้ามองจากบนชายหาดน้ำจะไล่สีกันสวยมากครับ จากใสเขียวฟ้าครามน้ำเงินนะ คือสวยจริงๆ ขอนไม้ในตำนานมีหลายขอนด้วยนะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน
เป็นหาดที่มีความขาวใสน้ำทะเลสีปังอยู่นะครับ ก็จะเป็นนี่ขอนไม้ตรงนี้จะเป็นที่ที่ยอดนิยมที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้นะ น้ำทะเลก็จะเป็นสีนี้เลยครับ นี่ เกาะกระดาน
แต่ถ้าเราเดินไปอีกฟากหนึ่งที่คนน้อยๆชายหาดจะ
ชาวต่างชาติเยอะนะครับ
ขาวกว่าฟากนี้นะครับ ก็สมแล้วครับที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกจาก World Beach Guide ครับ ดีงาม หลังจากครบ ห้าสิบ นาทีแล้วเรือจะพาเราไปอีกฟากหนึ่งของเกาะกระดานนะครับ เพื่อไปดำน้ำตื้นครับ พวกเขาก็แนะนำลูกทัวร์ดีนะครับ
อ่าได้ได้ครับผม ไม่เป็นไรไปที่เดียวกัน
อ่ะไปไปไป
เดี๋ยววิธีการจับห่วงนะครับเตะสองมือ ยืดแขนตึง
ยืดแขนตึงอ่ะ
แล้วก็ยืดเท้าไปด้านหลังโน้มตัวไปหน้า
ยืดเท้าไปข้างหลังโอเค
ต้องให้เท้าลอยขึ้นนะครับ
อ่าเท้าลอยแล้วเท้าลอยแล้วเท้าลอยแล้วไป
ใช่ ไม่ต้องตีเท้าก็ได้นะครับผมลอยลอยเท้าขึ้น
ไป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 
ว่าเดี๋ยวแนวปะการังมันจะตื้น
ไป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  ตรงไหนมีปลาเล็กบอกนะ
ได้ครับผม
ข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์บอกว่า ในส่วนของชายหาดด้านหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยาน ยังมีแนวปะการังน้ำตื้นที่ทอดตัวเป็นแนวยาว เช่น ปะการังสมอง ปะการังเขากวาง ปะการังอ่อนหนามแดง ตลอดจนฝูงปลาหลากหลายชนิด รวมทั้งยังเป็นจุดที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้อย่างสวยงามมาก ในคลิปที่ผมถ่ายอยู่นี้ผมใช้กล้อง GoPro แปด ถ่ายนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเก่าหน่อยแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าคนใช้รุ่นใหม่ถ่ายเนี่ยก็จะเห็นภาพได้คมชัดและละเอียดขึ้นนะครับ น้ำแต่ละจุดที่ดำอยู่เนี่ยก็ ใสแตกต่างกันไปนะครับ บางโซนก็จะใสมาก บางโซนก็จะใสธรรมดา ก็ เขาจะมีกฎอย่างหนึ่งคือ ห้ามเหยียบ ปะการังนะครับ เพื่อการอนุรักษ์นะ เป็นการไม่ให้เสียหายอะไรประมาณนี้ เท่าที่ผมเห็นนี่ก็จะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับ นับได้ก็เกินห้าชนิดนะ ก็มีดอกไม้ทะเล มีบางคนที่ว่ายน้ำช่ำชองแล้วเหมือนกันครับ ก็ อยากถ่ายรูปสวยๆนะ เขาก็จะถอดชูชีพออก แต่เขาจะมีเท้าเป็ดนะครับ ช่วยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็จะมีเท้าเป็ดช่วยครับ มีอะไรจะถามเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ปลาสีฟ้า นี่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 มาละมาละ นี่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 ครับ เขาเรียกว่าปลาอะไรครับ ผมไม่ทันได้ถามพี่ที่ดูแลนะ แต่สีมันสวยมากนะ เป็นสีน้ำเงินแถบ เขียวแถบแดงแถบฟ้ามีเหลืองปนนิดๆ ปลาที่เห็นบ่อยสุดก็เป็นปลาเหลืองแถบดำนี่แหละครับ แล้วก็หอยเม่นครับ ในบริเวณนี้จะมีหาดอ่าวเนียงด้วยนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหน่วยพิทักษ์อุทยาน จะมีหาดทรายขาวยาวประมาณ แปดร้อย เมตร โดยนักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมไปดำน้ำดูปะการังที่มีอยู่ตลอดแนวเช่นกันครับ ความลึกที่ดำอยู่แถบนี้ก็ ไม่เกิน สิบ เมตรครับ ราวๆนี้นะ
ก็นับว่าเป็นอะไรที่สวยนะครับ ก็ยังเขาก็อนุรักษ์ ทะเลไทยไว้ได้อย่างดีนะครับ นี่ โอเค
และเกาะที่สองของวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีครับ เกาะกระดาน และกำลังมุ่งหน้าสู่เกาะแหวน เขาเล็กๆข้างหน้านี้นะครับ
เข้าตายที่แบบ
ข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับ เกาะแหวนเป็นเกาะที่ไม่มีชายหาด ลักษณะของเกาะเป็นผาสูงชัน ไม่มีบ้านคนและชาวประมงอาศัยอยู่ นอกจากกระท่อมรอบเกาะที่สร้างขึ้นเพื่อนอนเฝ้ารังนกครับ เป็นเกาะที่มีสัมปทานรังนก แม้จะเป็นเพียงเกาะเล็กๆ แต่สภาพป่าก็เป็นป่าดิบชื้น และแหล่งดำน้ำปะการัง น้ำตื้น และน้ำลึกที่สวยสมบูรณ์ มีปะการังเจ็ดสี มีการนำตู้รถไฟหรือประติมากรรมต่างๆ จมดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาดำน้ำ รวมทั้ง ยังเป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ใต้สมุทรหรือจดทะเบียนสมรสใต้น้ำเป็นครั้งแรกของโลกด้วยครับ ที่ผนังถ้ำมีค้างคาว ตรงปากถ้ำคือที่รวมของกัลปังหาครับ สิ่งที่เห็นเด่นๆเลยตรงปะการังเกาะแหวนนะครับ จะเป็น ถ้าเรียกไม่ผิดคงเป็นแส้ทะเลนะครับ จะเป็นเส้นสีขาวๆอย่างนี้นะ ใคร ใครรู้บ้างว่าชื่อเต็มๆคืออะไรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จะเห็นชัดมากนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเกาะที่สมบูรณ์และน้ำใสครับ เกาะที่สามผ่านไปและกำลังมุ่งหน้าสู่เกาะเชือกครับ เกาะเชือกเป็นเกาะสุดท้ายของการทัวร์สี่เกาะในวันนี้ครับ ความพิเศษคือน้ำจะเขียวใสมากครับ ผมให้ ใส เหนือกว่าเพื่อนที่ผ่านมานิดหน่อยครับ นี่ดูสิคุณผู้ชม ใสกิ๊กๆเลยนะครับ การดำน้ำก็มีความสนุกจอยๆครับ คือเราจะต้องว่ายทวนน้ำเข้าไปนิดหน่อยตรงระหว่างเขาสองลูกนี้นะ เพื่อไปดูปะการังที่สวยงามครับตรงจุดนั้น แต่เหมือนโชคจะไม่เข้าข้างผมนิดหน่อยครับ GoPro ผมเต็มครับ ก็เลยจะมีกล้องที่ถ่ายได้คือกล้องจากคณะทัวร์คือพี่ที่ดูแลนี่แหละครับ เป็นเกาะที่มีความสวยงามมากๆทั้งปะการังและสีของน้ำนะครับ และภาพมุมนี้ที่ปลาแหวกว่ายอยู่นี้ก็เป็นบริเวณเกาะเชือกนี่เลยนะครับ ปลาเยอะมาก จบเกาะที่สี่อย่างสวยงาม และเรือก็จะไปจอดที่เกาะไหพักหนึ่งครับ เป็นเกาะที่มีร้านอาหารและรีสอร์ทก่อนเดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับถึงท่าเรือปากเมงประมาณห้าโมงเย็นครับ ขี่รถมาถึงในเมืองและโรงแรมก็ค่ำแล้วครับ ผมจะพาทุกท่านไปเดิน
ตลาดถนนคนเดินสถานีรถไฟตรัง ซึ่งมีของขายเยอะแยะมากมายครับ
เขาจะตั้งขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ จบไปแล้วกับคลิปที่ชื่อตอนว่านั่งรถไฟชั้นสามไปตรัง ทัวร์สี่เกาะและเกาะกระดานครับ และทริปการเที่ยวตรังยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนต่อไปกันต่อนะครับ สวัสดีครับ